สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay จะมาเล่นเกม ROV นะครับในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว Nubia Air กับมือถือที่มีความเพรียวบาง และมีความแข็งแกร่งกับสเปคให้มาจัดเต็มจริง กับ CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ Unisoc T8300 5G กับ CPU ที่มีความเร็วความแรงเล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงตัวนี้ กับงบที่คุ้มจริงครับ 6,799 บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่าในการปรับสูงสุดกับเกม ROV กับเจ้าตัว Nubia Air จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอวัดตัวอุณหภูมิก่อนเริ่มเกมนะครับนี่ตอนนี้ผมอุณหภูมิของตัวเครื่องอยู่ที่ 33.5% นะครับ พีไม่ได้เปิดแอร์นะ พี่ใช้อุณหภูมิเดิมๆของตัวนี้นะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับหน้าจอให้มา 6.78 นิ้ว หน้าจอ AMOLED ผมตัวนี้กับหน้าจอความคมชัด 1.5K ผมตัวนี้ refresh 120 Hz นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าขอบจอมีความบางจริงผมตัวนี้เนาะ ซึ่งบอกว่าทำการบ้านออกมาได้ลงตัวจริงครับลำโพง 1 ตัวเป็นลำโพงตัว DTS นะครับ นี่หน้าจออย่างสวยพี่ชอบขอบจอของตัวนี้มากเลยครับผมนี่ ถือว่าหน้าจอมีความสวยงามแล้วก็เก็บ detail ได้อย่างตรงตัวจริงครับสำหรับในการตั้งค่าสามารถตั้งค่าภาพ HD เป็นสูงมาก การแสดงผลปรับเป็นคำว่าสูงนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตัวนี้ปรับเป็น 60 เฟรม ทุกอย่างพีขอเปิดหมดเลยนะครับ นี่มาดูว่าในการเข้าเกมลงแรงจะเป็นอย่างไรบ้าง แบตผมตัวนี้ให้มาคือแบต 5,000 มิลลิแอมป์นะครับนี่ครับพร้อมด้วย fast charge ให้มา 33 วัตต์ กับความบาง 5.95 มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าบางจริงครับ ตัวนี้ body น้ำหนักคือ body 172 กรัมนะครับ ถือว่า body ทำออกมาได้บางมากแล้วก็เบาจริงครับ ตัวนี้ขอชื่นชมตัวนูเบียเลยนะครับ นี่ขอทำการเข้าตัวเกมเลยนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้เฮ้ยถือว่า touch มีความ smooth มาก และพี่ชอบขอบจอมาก ถือว่าขอบจอทำออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่ มาดูว่า CPU Unisoc นะครับผม T8300 Octa Core จะเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้ครับ นี่โห หน้าจออย่างสวยอ่ะ ซึ่งหน้าจอ AMOLED ตัวนี้สู้แสงได้สูงสุดคือ 4,500 นินเลยนะครับผมตัวนี้นะ กับหน้าจอ Gorilla Glass เวอร์ชัน 7i ด้วย มีความแข็งแรง สามารถกันฝุ่นกันน้ำที่ IP68 และ IP69 ครับ ถือว่าจัดเต็มจริงตัวนี้นะครับนี่กล้องหน้า 20 ล้าน แบบว่าเจาะรูด้วยกล้องหลัง 50 ล้าน มีตัว AI Camera ให้เรามาครบนะครับนี่ขอกดเลยนะครับ หน้าจอโอ้หน้าจอโคตรสวยอ่ะซึ่งพีชอบหน้าจอตัวนี้มากโคตรสวยทัชโคตรดีเลยอ่ะครับผมตัวนี้เลยนะครับบอกเลยว่าใครหามือถือที่ CPU แรงตัวนี้บอกเลยว่า CPU แรงจริงครับโดยพื้นฐานของเจ้าตัว Unisoc T830 นี้มีตัว Engine นะครับผมตัว AI ในการผสมผสานกับตัว Gaming ให้เรามาก็ถือว่าเป็น CPU ที่สับพีนะถือว่าแรงพอตัวนะครับผมตัวนี้นะครับมาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับเกม ROV ในการปรับสูงสุดนะครับโหถือว่าตัวนี้บอกเลยว่า ภาพอย่างสวยอ่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พีชอบตัวภาพมาก ภาพสวยมากเลยครับ
ฉันจะทำลายหัวใจ
เนี่ย โหภาพอย่างสวยอ่ะภาพสวยจริงเฮ้ยเอาตรงก็คือดูดีมาก
First blood.
ทัชโคตรดีเลยอ่ะ เฮ้ยทัชอย่างแจ่มเลยอ่ะ
จงส่องสว่าง
โหทัชดีอ่ะดีแล้วก็หน้าจอถือว่ามีความสว่างที่ลงตัวมากเลยนะครับ smooth มากเลยครับผมหน้าจอ
ฉันเห็นและรับรู้
ทัชโคตรดีเลยอะครับผมคือแบบตอนนี้แบตผมอยู่ที่ 56% นะครับก่อนเริ่มเกมมาดูว่าแบตหลังจากเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม10นาทีแล้ว
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาด
ตอนนี้ผ่านไปแล้วผม1นาทีนะครับ ซึ่งพี่เล่นมาพี่รู้สึกว่าเล่นมาหลายแบบหลายครั้งแล้วรู้สึกว่าตัวนี้อ่ะ
จงส่องสว่างป้อมเลน Dark ของเราถูก
You have defeated an enemy.
โจมตี
An enemy has been defeated. Double kill.
คือแบบทัชดีมากอ่ะโหพี่ชอบในการทัชมากเลยครับผมเป็นมือที่ทัชดีลงตัวจริงๆนะครับผม แบตก็ถือว่า 56% อยู่นะครับผมคือแบตเนี้ยนูเบียทำรอมมาดีครับผมในการเล่นเกมอ่ะเป็นมือที่ขึ้นชื่อเล่นเกมอยู่แล้วแหละ แต่ตัวนี้จะเน้นความบางนะครับแถม CPU ให้มาก็ถือว่าแรงจริง
ฉันจะส่องแสง
ลำโพง1ตัว DTS นี่เสียงมาเลยว่าสบายหายห่วงครับ นี่
ระวัง Dark Slayer ให้ทีชนะแท้จริงในสงคราม
พี่ชอบกับตัวหน้าจอมากเลยครับผม ทัชโคตรดีเลยอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ultimate.
โหภาพดีมากเลยอ่ะ แล้วดูกราฟิกครับ กราฟิกอย่างสวยอ่ะ โห กราฟิกโคตรสวยเลยอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
Ultimate.
เราถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับผมตอนนี้ <laughs> โดนสอยครับ พี่รู้สึกว่าทัดดีอ่ะ ผ่านมาแล้วประมาณ 3 นาทีผม4 นาที แบตยังไม่ลดนะครับ โห ถือว่าสุดจริงครับกับตัวแบต มาดูความร้อนก่อน
จดจำข้าไว้ให้ดี
อยู่ที่ 34 ขึ้นไปแค่ 1 องศาเองอ่ะ โห ถือว่าดูดีมากกับความร้อนนะครับ จัดการดีจริง อันนี้ขอชื่นชมกับตัวความร้อนนะครับ
An enemy has been defeated.
ทัดดีทัดดี อันนี้ขอชื่นชมในการทัดนะครับ
พลังนั้นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป รับไปซะ ฉันเห็นและรับรู้
Nice assist. Onslaught. An enemy has been defeated. Shut down. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
โหทัดอย่างแจ่มเลยผมตัวนี้นะครับ แล้วแสงหน้าจออ่ะถือว่าสีแบบออกมาคือดูดีจริงครับ พี่ชอบสีของตัวหน้าจอมากเลยผมตัวนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง อันนี้ขอชื่นชมกับตัวนี้นะครับ ดูผมในการทัดโคตรดีเลยอ่ะ
You have defeated an enemy.
ถือว่าสุดยอดมากในการทัดตัวนี้นะผมนี่ครับ ผ่านมาแล้ว5 นาที แบตลดไปแค่ 1% นะคิดดู แบตอึดมาก โห จัดการแบตได้อย่างดีดีจริงครับผม อันนี้ขอชื่นชมกับ Nubia Air นะครับ ชื่นสบายหายห่วงเลยอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เป็น gaming phone ก็ได้ผมตัวนี้นะครับ CPU ให้มาดีจริงอ่ะ
จดจำข้าไว้ให้ดี ข้าคือเทลอนัส
คือ Unisoc นะครับผมเป็น CPU ที่ต้นๆของโลกเลยนะครับ ที่ขึ้นชื่อใน เรื่อง 5G ที่
An enemy has been defeated.
มีความเร็วอ่ะ พัฒนาอย่างเยอะเลยอ่ะ ค่ายนี้อ่ะ CPU อ่ะ
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
Your team has destroyed a tower.
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมน
มาเรามาตี ดาครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
โหทัชโคตรดีเลยครับผม
จงส่องสว่าง
พี่ชอบการทัชมากเลยอ่ะ
An enemy has been defeated.
ดูผมตอนนี้ผ่านไปแล้ว6นาทีแล้วผม6นาที38แล้วนะครับ
Double kill.
โห
จงส่องสว่าง
Your team has destroyed a tower.
จัดการพลังงานดีมากเลยอ่ะแล้วตีบวก frame rate คือ60 เฟรมอ่ะนิ่งมาก บอกเลยว่าสบายหายห่วงนะผมกับตัวนี้นะครับ
Defeated.
7 นาทีแล้ว แบตเพิ่งลดไปแค่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยดูแบตก่อน 1% เองอ่ะโหแบตโคตรอึด
แท้จริงในสงคราม
เป็นแบบที่แบตอึดจริงครับผมตัวนี้นะครับ
ระวัง Abyssal Dragon
ดูการตีบวกผมดูกราฟิกโหโคตรสุดอ่ะ
Down.
สวยงามมากครับผมตัวนี้ครับบอกเลยว่าสุดจริง
An enemy has been defeated.
Nice assisting. Nice assist. ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
โหกราฟิกอย่างสวยอ่ะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วผม7นาทีนะครับ เกือบ8นะครับ มาดูว่า10นาทีเนี่ยแบตจะลดเท่าไหร่นะผม จากเดิม56นะครับ
วนคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Ultimate!
ระวัง Dark Slayer ให้ดีถูกส่งออกไปแล้ว พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
Onslaught!
ทัดดีมากเลยอ่ะ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 54% ครับ ลดไปแค่ 2% เองอ่ะ คิดดู
Your team has destroyed a tower.
โห โคตรลื่นเลยอ่ะ
An ally has been defeated.
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสนาม
โหบอกเลยว่าลื่นมากครับ แล้วผ่านไปเกือบ10 นาทีนะ 9 นาทีแล้ว จัดการความร้อนโคตรดี โห จัดการความร้อนดีมาก เฮ้ย บอกเลยว่า Nubia Air เกินคาดมากเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดนะครับ สับตัวนี้นะครับ ถือว่าสบายผมตัวนี้กราฟิกสวยมาก นี่ ถือว่าเพียงพอผมสับประมาณ 10 นาทีนะ แบตลดลงแค่ 2-3% เองอ่ะ ขอชื่นชมเลย Nubia Air พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัว Nubia Air ใต้คลิปนี้ให้เป็นของแท้ศูนย์ไทย โคตรคุ้มครับ คุ้มจริง คุ้มกับตัว iPhone Air เกือบ 5 เท่าตัวนี้สำนี้ขอบคุณครับ